งวดที่ห้าสิบเอ็ดออกข้างวันที่สามเดือนสิงหาปีสองพันสามรางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข แปดหก สามสองศูนย์ แปดหกสามสองศูนย์ รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขหกสามสองศูนย์หกสามสองศูนย์ รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลขสามสองศูนย์สามสองศูนย์รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลขสองศูนย์สองศูนย์ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขศูนย์เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขศูนย์ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขห้าตัวก็ได้ออกมาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปขอพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอุปกรณ์ออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสามนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสามนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัลหกล้านกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัล หนึ่งแสนหกสิบพัน กีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลข ศูนย์หก นามสัตว์เลขเสือ หมายเลขศูนย์หก นามสัตว์เลขเสือ ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สามขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ ได้เลขหนึ่งนามสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึกหนึ่งนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัล แปดพัน กีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสามศูนย์ นามสัตว์เลขป่าใหญ่ หมายเลขสามศูนย์นามสัตว์เลขป่าใหญ่ ການສ່ຽງເລກນາມສັດກໍໄດ້ອອກມາຄົບສາມນາມສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍຕຳລາຝັນ ສາມທັບສີ່ສິບ ປະຈຳງວດທີ ຫ້າສິບເອັດ ອອກຄັ້ງວັນທີ ສາມ เดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบ มี สาม ນາມສັດໄດ້ແກ່ ໝາຍເລກ ສອງແປດ ນາມສັດເລກໄກ່ ໝາຍເລກ ສອງແປດ ນາມສັດເລກໄກ່ ໝາຍເລກ ສູນຫົກ ນາມສັດເລກເສືອ ໝາຍເລກ ສູນຫົກ ນາມສັດເລກເສືອ ໝາຍເລກ ສາມສູນ ນາມສັດເລກປາໃຫຍ່ ໝາຍເລກ ສາມສູນ ນາມສັດເລກປາ
ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ ນັ້ນກໍຄືຜົນການອອກເລກລາງວັນປะจำงวดที่ ห้าสิบเอ็ด ในมื้อนี้เพื่อลมจะชวนคือทุกท่านนั้นได้รับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียงห้าโต หมายเลขที่ออกได้แก่ แปดหกสามสองศูนย์ แปดหกสามสองศูนย์ และเลขเสียงสี่โต หมายเลขที่ออกได้แก่ หกสามสองศูนย์ หกสามสองศูนย์ และเลขเสียงสามโต หมายเลขที่ออกได้แก่ สามสองศูนย์ สามสองศูนย์ และเลขเสียงสองโต หมายเลขที่ออกได้แก่ สองศูนย์ สองศูนย์ สุดท้ายนับกับเลขหนึ่งตัวท้าย หมายเลขที่ออกได้แก่ หมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์ จากนั้นสืบต่อในการออกเลขตำรับฝันหรือเลขนามสัตว์ สามทับสี่สิบ ซึ่งนามสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกได้แก่ สองแปด นามสัตว์ไก่ สองแปด นามสัตว์ไก่ และนามสัตว์ที่สอง หมายเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์หก นามสัตว์เสือ ศูนย์หก นามสัตว์เสือ และสุดท้ายแล้วนามสัตว์ที่สาม หมายเลขที่ออกได้แก่ สามศูนย์ นามสัตว์ป่าใหญ่ สามศูนย์ นามสัตว์ป่าใหญ่ นี่ก็คือผลการออกเลขรางวัลประจำงวดที่ ห้าสิบเอ็ด ในมื้อนี้ แสดงความยินดีนำน้องไทยที่เสี่ยงโชคกับรับสกิปหวยพัฒนา และถึงเลขรางวัลก็สามารถเดินทางรับเงินรางวัลได้ในมื้ออื่นเช้าในโมงรัฐการ สำหรับการถ่ายทอดสดมาฮอดนี้นะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดโทรภาพแห่งชาติลาวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในงวดต่อไป สบายดี
เสียก็ดี มีแต่ดีกับดีตามมา